นี่เฮีย โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชม เยอะมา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 
แก้ไปอีก
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาทำการกินอาหารอีสานครั้งแรกนะครับคนดูอันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะครับเขาเรียกอันนี้ เอ ห้า นะแต่ว่าผมซื้อตามตลาดก็น่าจะมีอยู่ทางด้านของ เอ ห้า นะครับ แต่ว่ามึงมึงเคยกินอยู่แล้วใช่ไหมเป็นคนเดียวที่เคยกิน
ไม่เคยครับ
ตามอีสานลูกทุ่ง
โอ้เคยครับเคยครับลูกอีสานครับ
ผมก็เนี่ยผมอะซึ่งผมเนี่ยเป็นคนอีสานนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยกินใครอาจจะรู้ว่าผมอะเป็นลูกอีสานนะครับ ผมเนี่ยคือตากับยายผมเนี่ยเป็นคนอีสานนะครับบ้านผมอยู่ลำพูนอะไรเงี้ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ที่ไหนละตายายเป็นคนเมืองกาญ
ผมไม่ใช่หรอก อ๋อโอเคโทษทีครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาไม่ได้ใช่ไหมแต่ไม่กินพรุ่งนี้ได้ ใช่ไหมเออแต่แต่แต่แม่ผมอะผมไม่ให้กินเนื้อพวกอะไรนะผมผมให้กินแต่แตงอ่ะใช่ป่ะ
เบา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 
เออแค่นั้นอะ
อืม
ผมใช้แม่ผมจะกินแต่ผักเฮ้ยพี่เองเนาะ
ทานน้ำจิ้มอ่ะ อร่อย
มาแต่เลยมึงขอประเดิมชิ้นใหญ่ที่สุด อ่ะ
ดิบ
เอาแบบเอาแบบไม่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 
เอาแบบไม่จิ้มอ่ะ
ดูดูดูเดี๋ยวกูป้อนเองมึงเยี่ยมน้ำมาแกเยี่ยมมาอุ้ย
ลุกดิลุกได้
ทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็นตังตลอดด้วย
แหม
ลุกลุกหน้าขึ้นมาที่ยื่น
แม่คนเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่สัตว์จะจับเจียว
ยื่นเบ้าขึ้นมาหน่อยดิ
ดู ไม่โฟกัสเลยต้องทำอย่างนี้ เคยเปล่าแบ็คพิงค์ ดู พี่มันโฟกัสหน้าว่ะเร็ว
อืมโอ้โหน้ำจิ้มเยอะมันไม่อร่อยอ่ะ
โหเออ
อืม
อร่อยเกินเฮ้ยมีบัตรกูเฮีย หืมน่ากินเกิน อะไรปะ ต่อไปพี่คิว
บอเอาปลาหมึก
อืม
ไม่เอา
ปลาหมึก
อืม
อันนี้กูเอง
เออกินไป
อันนี้ ไม่โฟกัสเลยวะ
ทำไมหน้ากูดำจัง
อร่อยว่ะแม่
ทำไมหน้ากูดำยัง
หืม
ต้องหั่นบางๆ
หืม
ทำไมหน้ากูดำยัง
กินเลยกินเลยพี่
หั่นแล่เนื้อเอาเกลือทาดีมั้ง
เอ้าทำไมไม่กินเลยอ่ะ
ต้องแบบนี้นี่เนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ห่วงห่วงห่วง
เฮ้ย
เอาไปเฮียมึงเลยอะ
เพื่ออะไรวะเออ
อ่า
เฮ้ ย
กินแล้วแต่
ว่ากิน
ไปไปนอนไม่ต้องกินเถอะ
ไม่พอแล้วพอแล้วหั่นหั่นเออ
นี่แบบเนี้ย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 
นี่พี่คิวอ่ะนี่แค่นี้แค่นี้
ไม่เอา
โอ้ดูดิเออแค่นี้ทำไม่ได้เออแค่นี้แค่นี้อ่ะอ่ะปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นิดเดียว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 มันไม่มันกบ
ไม่
เออ
เฮ้ย
รสชาติหมด
นิดเดียวพี่เชียว
พี่กินนะพี่ชักเลยนะ
เออชักเอากิน
อ่ะเอาเลย กูอยากเห็นคนชักว่ะ
อืมสวยสวยอร่อยอืมดี
ชักดิเป็นไง
อร่อยดี
ไม่อร่อยนะ
อะไรวะ
เอาแม่
อร่อยนะ
หั่นทำไมอ่ะแบบเดิม เออ มาแม่กูว่าดีกว่ามาไหมมา
เดี๋ยวหั่นให้หั่นให้ก่อน
จะไม่กินเนื้อวัวไม่ได้ใช่ไหมสรุป
โอ้ไม่เคยกินไม่อันนี้ครั้งแรกนะครั้งแรกนะ
เป็นไงเอาผักตามเอาผักตามเอาผักอันไหนเอาผักอันไหนเอาถั่ว
กินกินเนื้อไปหมดเลยพอแล้ว
มาแม่มาแม่กินโชว์โชว์กุ้งโชว์กุ้งดิบดีกว่าแม่
โอ้ย
ต่อไปกูว่าอันเนี้ยอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์กุ้งเมืองกาญเฮียดู
กุ้งโออิชกอง
อืมน่ากินเกิน
แอดมัสตาติด
แม่จะมาใกล้หน่อยดิแม่
เดี๋ยวสิมันยกไม่ได้ เออ
คิวกินอะไรอ่ะ
อันนี้เรา ไม่อันนี้เราสามารถเป็นติ่งหูต่างหูได้นะดูนะ
เนี่ย
ตลกอ่ะ
อยู่เฉยๆ
สามชาเหรอ
เออ
นี่หาไหมเนี่ย
เป็นบ้าแล้วเออเพื่ออะไรวะถามจริง
นี่
เหม็นไหม
กิน ไม่เหม็นเท่าไหร่อ่ะ
นี่ ดูนั่งกัน
อ่า
นั่งกันจะทับกันอยู่แล้วจะสิงจะสิงกันอยู่แล้ว
เออทำไมขยับไปวะเออ เพื่ออะไรวะถาม
อืมกล้าไหม
อืมไม่กินมัน
อืม
เพื่ออะไรวะ
อืมละ
มันกินพร้อมกันกินพร้อมกัน กินพร้อมกัน
มึงเอานี้ได้ไหมกัด
อืมกัดเลยพี่ปอบไอ้ควาย
แต่ฟังนี่
เดี๋ยวจะกินพร้อมกัน
คนอื่นก็ก็กินแบบธรรมดาไอ้นี่เราจะกินแบบไม่ธรรมดาดูนะ
มันกินไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆมัน
เฮ้ย
โหดิโหเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อมะพร้าว
กินไม่ได้ อืมโอเค
อาปาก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 เฮ้ยเฮ้ย อาปากอาปาก
หืม
อาปากอาปาก
กินอยู่
อาปากเร็วอาปากเร็วอาปากอาปากเดี๋ยวมันจะหยดหยดแล้วหยดแล้วหยดแล้วนั่นแหละ
หืม
อร่อยเฉย อันนี้ก็อันนี้นี่อันนี้อันนี้แค่หมูเมืองการบ้านเรา อืม อืม อืม
อืมกินอะไรวะ
กินเฮียตายไว้เฮีย อืมแม่มา
เอามากินกัน
แม่มาวางกล้องวางเลย
อืม
อร่อยไหมปลาหมึก
หืม
ว่าแตงอร่อยวะ มาแม่
อืม
มึงแทนที่จะกินเยอะๆป้อนคนน้องคนนี้
กินแล้ว จะตัวค่อยกินในกล้อง มาเอากล้อง
จะอ้วก
เอาเร็ว เอาก่อนเอาวะเอา อืม
แม่กับกล้องนี้ไปวิหารทำมันกินอ่ะ
เลือกออก
เวลายื่นข้องมาต้องหยุดแป๊บหนึ่งกล้องตัวเองมันไม่โฟกัส
อืม กู
ต้องต้องหยุด
ของน้องชัดเจ้าอ่ะแม่มาแม่แม่ลูกขอบอลอันหนึ่ง
เรียกข้าวเหนียวเลยนะ
ลูกขอบอลอันหนึ่งได้ไหม โอ๊ยโอ๊ยเจ็บไปควาย
ตอนนี้
อะไรเนี่ย
มาแม่มาเอาหัวเอาหัวแม่เอาหัวหรือเอาตัว
เอาตัว
ตัวเหรอ ไข่ต้มกุ้ง
น้ำแตก
ไอ้สักไข่ต้มกุ้งเฮีย
นี่ต้มแบบนี้แหละ
อืมไม่ได้กินแบบต่อยๆนะแม่
อร่อยไหมโอ้โหแตกกู
เฮ้ยมึงหิวเหรอ
ไอ้น้ำแตกแต่กูเนี่ย
แม่มา
โอ้ย
โอ้โหเนี่ย
กินไม่ลงเลย
แม่มา
ปั้นก่อน
อืม
ให้มันคุยเยอะมันมันจะไม่
เผ็ด
เฮ้ยนี่มา
อร่อย น้องมัน
นี่มาใกล้ๆแม่
ถังเลย
ดูดู เอารู้เอาเอาไปไปไปดิ
มือมันบังเลยเพราะอะไรอย่างนี้เด็ เออ อื้อหือ
เอา หกเลย
เราเราไปป้อนทางบ้านไม่เกี่ยวอ่ะ
อร่อยว่ะ
อร่อยไหมแม่
อืม
อร่อยเนี่ยเฮ้ย
มันแก่เลย
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยจัง
ค่อยกิน
อ่ะหนูป้อนได้บ้าง
ค่อยชิมเนื้อบ้างแล้วกัน
เออโอ้
โอ้ไม่ฝั่งนู้นไม่เห็นเลย
หืม
เห็นเนื้อปะไม่เห็นเลยอะ
อร่อยนะ
เห็นแต่หน้าเฮียโฟกัสแต่หน้ากู
ไอ้กุ้งกุ้งเหมือนไม่สดเลย
เผ็ด
สดไหมกุ้ง น้ำแตก
หืม
เละบอกเลยคลิป
ดูเนี่ยดูดิ
อร่อย มันถ้ากินได้เลย
อร่อย
อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆน้ำจิ้มอร่อยมาก
ฮะ
เนี่ย
มึงฝากยังไงไม่ข้าวกู สัตว์
ยังเลย
มา ขอน้ำจิ้มนี้มั้งดินี่ขอดูอันนี้เป็นน้ำจิ้มใต้
ใต้หลังคา
รู้ไหมเวลากินใครกินแล้วแซ่บ
ค่ะ
ถ้ากินอะ
อือหือ
นี่บ้างดีกว่า
เพื่ออะไรวะพี่
ป้าน้อยครับอย่าไปอุดหนุนกันได้ไก่ย่างป้าน้อยเมืองกาญครับไก่ค้างคืนนะผมบอก ดูค้างคืนไม่ค้างคืนดูดูรอยได้ดำนะ ทอดซ้ำ
อันนี้อร่อย กินกว่ากินไม่นาน
ไหน
อร่อย แต่โอ้โหน้ำจิ้มอร่อยมากเลยเผ็ด
เผ็ดอีไผ่จริง ไม่ไม่ผักกินเนื้อเลยคือพระเอก
<laughs>
เนื้อคือพระเอกเฮ้ย หนึ่งคือแม่ไอ้
ไก่ไม่สุกเทแล้วแต่ไอ้เหี้ย
ดูอีสานด้วย อืมตัวเนื้อนี่กูกินเนื้อคนเดียวก็ได้อะ เนื้ออร่อยอ่ะข้างแรกก็ อืม
เอาเอาผักนะผักเนี่ยต้นหอมอ่ะต้นหอม
เอาไป
กินซอยจูอ่ะ
เอาไป
เดี๋ยว
เนี่ยชิ้นไหนตัวตัวเอาแบบมึงมาโชว์กล้องหน่อยดิเอาดิเอาแบบใกล้ๆเดี๋ยว
เราจะกินก็ยื่นหน้าเข้ามาอย่างนี้เลย
แบบยกยกยกถ้วยน้ำจิ้มเลยยกถ้วยน้ำจิ้มอ่ะ
นี่ครับ
อ่า อืม ให้กูบ้างกูบ้างกูบ้างขอบ้างขอโชว์บ้าง
ตายนะพี่เชียวกินเดี๋ยว อ่ะไอพี่เชียว
อืม
นี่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 กูขอแบบอย่างนี้หน่อย
เพื่ออะไรวะ
ซูชิซูชิ ซูชิ
โอ้ แม่
โอ้
แม่
อืม
นี่ยังกันเหรอ
อร่อยจริงไหม
ไม่มีข้าว ไม่มี ไม่มี
แล้วเอาไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เหรอ
อืม
ร้อยนึงแล้วข้าวเหนียวสองห่อเนี่ยเหรอ
ไก่
ไก่ก็ซื้อไก่มาให้แม่ หนึ่งอัน
อืม
น่ากินปลาหมึกว่ะเป็นไงวะ
ลองปลาหมึกดิ เอาเรามากินปลาหมึกพร้อมกันมาเอามา
ฮะ
มาไอ้ตังมา เดี๋ยวจุ่มจุ่ม อืมอืมอืมอ๋อคิดว่าเหนียวอ่ะผักผักขอผักก่อนขอผักเลย
ผักอะไรล่ะ
ตัวตัวตัวอืมอืมอืม
หมึกอะไรอ่ะ
อืม
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
อืม
น่ากิน
อืม
พระเอกพระเอก
กูชอบกินอันนี้มากสุดแต่ไม่กินเลยขอหน่อยแล้วกัน แม่ไม่ใช่กุ้งล้างเดิมป่ะแม่
มาดื่ม
อืม อืม
สมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มี
ก็ห่วงก็ห่วงไอ้กระดูกนะไอ้พี่อยู่ เพื่ออะไรวะ
อืมก็กิน
อันนี้ number one เหรอ
เผ็ด
หนูกินแมวแม่ง
กินแมวไหม
เอาแมวมาโยนเอาแมวมาโยนเนี่ย
เดี๋ยวน้องหมูโมมาป้ามา
เอาค่ะ ก็คลิปนี้ก็มากินจูเนื้อกันแค่นี้ก็จะไปแล้วไปล้างจาน ถ้าชอบคลิปกิน ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่ แต่ว่า
แมวชวนแต่งตัวทรงซอแต่งตัวทรงซอเนี่ยทรงซอทรงเอครับโทษทีเออไม่หรอก
ส่งซอส่งซออืมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมากินอาหารอย่างอื่นให้ดูอีก แต่ว่ากินของดิบไม่ดี จริงไหม
อย่าหาทำ
อย่าหาทำมันไม่ดี กินของดิบมันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่าอร่อยค่ะแซ่บแซ่บแซ่บอะไรนะภาษาอีสานแซ่บอะไรนะ
แซ่บคัก
แซ่บคักคัก
แซ่บได้หลาย
แซ่บหลายๆไปเลยเด้อ